โอเค ก็จากเมื่อวานนะ ที่เราเรียนเรื่องคนกับเรื่องงานไปวันนี้ครูพี่ท้อปมายกตัวอย่างงานทั้งหมดสามข้อ ข้อหนึ่งเป็นเรื่องคนงาน การทำงาน แล้วก็วันที่เสร็จ อันที่สองเป็นเรื่องการกินข้าวของเด็ก อันที่สามเป็นเรื่องผู้ชายกับผู้หญิงที่ทำงานความเร็วแตกต่างกัน อ่ะ ไปทีละอัน อันแรก คนงานแปดคนทำงานสองงาน เสร็จในสิบหกวัน เราจะต้องเริ่มทีละอันครับ เราเริ่มจากเปลี่ยนการทำงานสองงานเป็นการทำงานแค่วันเดียว เหมือนเดิม คนงานแปดคนเนี่ย ทำงานให้เหลือแค่งานเดียว ก็จะแล้วเสร็จเป็นเอาสองไปหารสิบหก เหลือแปดวัน นี่แปดคนนะ ทำงานเสร็จในแปดวัน ทีนี้ ดังนั้น คน งานแค่คน เดียว ก็จะต้องทำงานช้าขึ้นถูกปะ ก็จะทำงานหนึ่งงาน ใช้เวลาเป็นเท่าไหร่ครับ แปด คูณ แปด เท่ากับหก สิบสี่วัน ทีนี้ ถ้าเกิดเขา ถามหา คนสองคนล่ะ ก็เอาหกสิบสี่ มาหารสอง ก็จะเหลือคนงานสองคน ทำงานแค่หนึ่งงานนะ เสร็จในหกสิบสี่หารเหลือสามสิบสอง วัน เราจะต้องพยายามเห็นปะสังเกตปะ เวลาผมเทียบผมจะค่อยๆไปทีละฝั่ง แปดคน แปดคนเหมือนเดิม สองงานเหลืองานเดียว วันก็ลด จากแปดคนเหลือคนเดียว วันก็เพิ่ม จากสองคน หนึ่งงาน จากวันตรงนี้ก็ลดลง โอเคนะ ไปฝึกแบบนี้นะ ไปฝึกขยับมาทีละช่อง ต่อ เด็กหกคนกินข้าวสิบแปดกล่อง หมดในสองวัน ไปเหมือนเดิม เอาให้เหลือหมดแค่วันเดียวบ้าง ไม่ไม่ไม่โทษโทษโทษ เอาเป็น โอเค ในหนึ่งวันเนี่ย กินข้าวหมดไปกี่กล่อง ก็เป็นเด็กหกคน เด็กเท่าเดิม เห็นปะ วันถูกหาร วันมันถูกหาร กล่องข้าวก็ถูกหารเหมือนกัน ก็แปลว่า เด็กหกคน กินข้าวเก้ากล่อง หมดในวันเดียว ไปดูครับ แล้วถ้าเป็นเด็กแค่คนเดียวอ่ะ กินข้าวสิบกล่อง พอละ เอาเป็นเด็กหกคน เอาเป็นเด็กคนเดียว กินข้าวจุดๆๆกล่องในหนึ่งวัน เอาแบบนี้น่าจะง่ายกว่า แบบนี้น่าจะง่ายกว่า ก็จะเป็น หนึ่งคนใช่ไหม หกคนเนี่ยเขาจะกินเก้ากล่อง ถ้าคนเดียว ก็จะเป็นเก้าส่วนหกกล่อง หรือตัดตัดเป็นสามในสองกล่อง หมดในหนึ่ง วัน สามในสองกล่อง หมดในหนึ่งวัน ต่อนะ อีกข้อหนึ่ง ผู้ชายหนึ่งคนทำงานหนึ่งงานใช้เวลาห้าวัน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าในหนึ่งวันเนี่ย เขา ทำงาน ได้ หนึ่งในห้า ของงาน เพราะว่าอะไร ถ้าครูพี่ท้อปบวกหนึ่งในห้าไปทั้งหมดห้ารอบ ดูนะ หนึ่งส่วนห้าบวกหนึ่งส่วนห้าบวกหนึ่งส่วนห้าบวกหนึ่งส่วนห้า มันเท่ากับห้าส่วนห้าหรือตัดตัดกันได้หนึ่งคือหนึ่งงานครับหนึ่งตรงนี้คือหนึ่งงาน และแน่นอนผู้หญิงก็เหมือนกัน ผู้หญิงหนึ่งวันเนี่ย ก็จะทำงานได้หนึ่งในเจ็ดของงาน ทีนี้ถ้าสองคนนี้ช่วยกัน แปลว่าอะไร หนึ่งวันสองคนทำงานได้ หนึ่งในห้าบวกหนึ่งในเจ็ดอ่ะคูณทะแยง เป็นห้าบวกเจ็ดส่วนด้วยสามห้าเท่ากับสิบสองส่วนสามสิบห้า ตรงเนี้ยคือหนึ่งวันนะ ทำได้สิบสองในสามห้าแต่ถ้าเรากลับกันเป็นเสร็จ หนึ่งงานเนี่ย เราก็กลับสามห้าส่วนสิบสองแทน เอาสิบสองตัดสามห้า มันจะได้ประมาณสามวันครับ อ่ะไปดู เอ้ยครูได้ไงได้สามวัน จริงๆเป็นอย่างนี้ สิบสองตั้งหารสามห้า แต่เราปัดสามห้าขึ้นเป็นสามหกเลขมันจะได้ง่าย สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก ก็คำตอบคือสามวัน ซึ่งปกติถ้าผู้ชายคนเดียวก็ใช้ห้าวัน ผู้หญิงคนเดียวใช้เจ็ดวัน แต่พอรวมสองคน ใช้สามวันเห็นปะ กลับเศษเป็นส่วนเนาะ ตรงนี้อาจจะช่วยทำการบ้านได้ได้ได้แล้วเนาะ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ ขอบคุณครับ